ครับตอนนี้นะครับ เอฟ ซี กำลังจับตานะครับกระแสปัง ของหมอลำคู่พี่น้องแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นั่นก็คือ น้องไดมอนด์ฤทธิไกร กับอีหล่าน้อยนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่แฟนๆนะครับกำลังเชียร์กันนะครับเป็นคู่ขวัญ พี่น้องคู่ใหม่ สุดฮอต ของวงการหมอลำยุคนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะเคมีเข้ากันเป็นอย่างยิ่งนะครับ ความน่ารักสดใส ความซนก็มีให้เห็นนะครับ ก็แถมมีโมเมนต์แกล้งกวนกันออกสื่อบ่อยๆนะครับ โดยนะครับเฉพาะเรื่องมาลัยแบงค์จาก เอฟ ซี ที่ไดมอนด์นะครับ ดังมาก่อน น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็มี แม่ๆนะครับ เอฟ ซี ที่ของมาลัยให้เยอะมากนะครับ ขณะที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นน้องใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ต้องการขอกำลังใจ ใส่เวลาชนะใจแม่ๆสายหมอลำนิดนึงนะครับ แต่ล่าสุดนะครับ อุ๋งอิ๋งนะครับได้มาลัยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้ไดมอนด์นะครับได้โพสต์รูปคู่ แคปชั่นว่า เอาสิ อีหล่าน้อย บ่น้อยหนาอ้ายแล้ว กำลังใจล้นหลาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มอบให้ไดมอนด์และอุ๋งอิ๋งครับ และนี่แหละครับก็คือความน่ารัก ที่ เอฟ ซี ครับ อ่อนซ่อนความเป็นพี่น้องของไดมอนด์ฤทธิไกร กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกรอยยิ้มความสุขให้แม่แม่ เอฟ ซี ไปเต็มๆนี่แหละครับถือว่าเป็นคู่จิ้น หน้าใหม่นะครับของวงการหมอลำครับ ว่าที่ทำให้แฟนคลับ หรือ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อมยิ้มกันไปตามๆกันนะครับ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่า ตอนนี้มาแรงมากนะครับ หลังจากที่ปล่อยซิงเกิล หอบฝันมาหลังฮ้านนะครับ แล้วก็เป็นคนที่แสดงมิวสิกเอง ถือว่า ครั้งนี้นะครับเรียกน้ำตาได้เลยนะครับเพราะว่าบทบาท ที่ได้รับนะครับมันเป็นเรื่องจริงเรื่องเล่าชีวิตจริงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ว่ามาสมัครกับแม่ อยู่หลังฮ้าน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งบอสโจก็ให้โอกาส ในการออดิชั่น การออดิชั่นครั้งแรกก็ขึ้นเวทีนะครับ ลองเสียงจริง ให้บอสโจได้ฟังเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ บอสโจนะครับก็ได้รับน้องอุ๋งอิ๋ง เข้าร่วมชายคาสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็เป็นบุญวาสนาของน้องอีหลีนะครับที่บอสโจ รับน้องเข้าชายคา สาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ยังได้ รับเป็นบุตรบุญธรรมนะครับ ซึ่งทุกอย่าง มันบ่เป็นเรื่องบังเอิญนะครับ แล้วก็นี่มันคือเรื่องจริงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับเหตุการณ์ต่อมาก็ได้เข้าไปนะครับ กับปู่สนชัยนะครับ ถือถือว่า บอสโจนะครับให้ความเคารพถือว่าเป็นพ่อคนที่สอง ก็ว่าได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ได้มา ล่ำถวายนะครับศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับถือว่าเป็นการร่ำแก้บนนะครับที่น้องได้เคยบนกับแม่ฮันนี่ไว้ว่า ถ้าน้อง ได้อยู่คณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือหมอลำคณะใหญ่ น้องกสิมาล่ำถวายแก้บนนะครับ แล้วก็เป็นปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ น้องก็ได้จับ ปิงปองนะครับที่อยู่ในไหขึ้นมา แล้วก็เลขท้ายที่มันบอกนะครับหนึ่งแปดศูนย์ อันนั้นก็เรียกเสียงเกลียวกราวได้นะครับ ว่า น้องนี่จับแม่นเสียเหลือเกิน ก็ถือว่าเป็นการให้โชคนะครับให้ลาภของศาลแม่ฮันนี่นั่นเองครับ นี่ก็เป็นความเชื่อนะครับของส่วนบุคคล แล้วก็หลังจากนั้นครับน้องก็มาทำการแสดงอยู่ด้านหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็มีแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ล่าสุดเองนะครับ เมื่อวานนะครับบอสโจ ก็ได้ พาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ กับทีมงานรถแห่นะครับ มาล่ำถวายเสียงร้องเสียงล่ำแก่ศาลแม่ ฮันนี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ รถแห่นะครับก็สิได้ออก ไปประเดิมนะครับ กับ พี่ๆน้องๆนะครับให้ฟังซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเองนะครับก็ได้ประเดิม อยู่ที่ศาลคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับแล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลงนะครับไปล่อเชียร์ เป็นอย่างหลายนะครับคาดคาดว่าน่าสิเกือบพันคนใดนะครับ ซึ่งก็ต่างคนนะครับก็ไป อาจสิมีอยากเสี่ยงโชคนะครับ ผู้ใดน้องก็ จับนะครับ ได้หมายเลขสองสองห้านะครับ กับสองสาม กับแฟนคลับก็ ลองเบิ่งนะครับเพื่อ มันดวงดีแล้วก็มีวาสนานะครับโชคลาภมันก็บ่เข้าไผออกไผนะครับ ถ้า มันถือขึ้นมา ก็ถือว่า เป็นลาภลอยนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ร้องเพลง หอบฝันมาลังฮ้านหรือว่าเพลงของคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ เสียงน้อง ก็คล้ายๆนะครับเสียงกังวานคือคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานบ่ว่าสิเป็น ลักษณะ ภายนอกครับหรือไฟหรือว่านิ้วของน้องนะครับนี่คือ การมองของแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ต่างๆนานาที่เขาไปคอมเมนต์นะครับใน ตัวน้อง บ่ว่าสิเป็นบางอย่างมองอีกมุมหนึ่งหน้าตาคล้ายๆกันกับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ นั่นก็เป็นคือความคิดนะครับ แต่เรื่องจริงแล้วบ่ว่าสิเป็นหยังก็ตามครับอันนี้คือความสามารถของน้องล้วนๆนะครับบ่ว่าสิเป็นการแสดงด้านหน้าเวทีเอง หรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่น้องแสดงออกมา มันเป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์นะครับ ซึ่งก็บ่ได้คาดคิดหรอกว่าครั้งแรก สิเฮ็ดให้น้อง โด่งดังขนาดนี้นะครับ แต่ว่าหยังก็ตามนะครับ น้องก็เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วล่ะครับทุกอย่างทั้งเคยขึ้นรถแห่ หรือว่าขึ้นหมอลำกรสิ่ง นี่แหละครับความสามารถของน้อง ที่ถือว่าร้อยแปดพันประการนะครับ ทางทางที่น้องเองนะครับก็บ่เคย ได้เรียนวิชาพวกนี้มาแล้วนะครับ เฮาก็คอย เป็นแรงใจนะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับซอยผลักดันกันครับ ในแวดวงหมอลำเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นน้องไดมอนด์ฤทธิไกรหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าคนมาใหม่ที่สมัครครับ เป็นหนุ่มน้อยวัยสิบหกปีนะครับที่มาสมัครซึ่งบอโจก็ได้รับ ไว้นะครับ ว่าน้องก็มีความสามารถทั้งน้ำเสียงนะครับแล้วก็หน้าตา ซึ่งก็เคยขึ้นรถแห่มาก่อนนะครับ ซึ่งน้องก็บ่ได้เรียนเรียนกศนนะครับเดี๋ยวรอเบิ่งต่อไปนะครับว่าบอสโจเพิ่นสิให้ เฮ็ดจังใดต่อไปนะครับบอสโจนะครับเป็นผู้มีความสามารถอยู่แล้วครับในการเบิ่งคนดูคนออกว่าสิ ให้เฮ็ดแบบใดนะครับแนวทางแบบใดเดี๋ยวค่อยรับชมนะครับรับฟังติดตามกันต่อไปเรื่อยๆครับ